ฮัลโหล อี คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายที่เยอะมากถ้าใครไม่ชอบการเหยียดหยามหรือการดูถูกและด่าผู้คนก็สามารถปิดวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะ และถ้าใครที่กำลังรอรับชมหวังว่าจะไม่ติดขัดเรื่องคำหยาบนะฮะผม แล้วก็กดรับชมกันได้เลย ดู ฮัลโหล <laughs> ครับ ผมนี่ฉั
มันบอกมันต้องรอครูฝึกเฮียแล้วมันเดี๋ยวกูฝึก
นเดินตรงนี้เหรอทำไมมันเดินพิกเซลอย่างงี้วะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่คือสวัสดี อันนี้คือทำท่าเคารพ
ไผ่สวนไอ้เหี้ย กูเจอไผ่สวน
เฮ้ย เนี่ยว่ามีคนทำเลยไอ้พระอิศวรไอ้เคารพหน่อยสวัสดีพระอิศวร
ป่วยแค่ป่วนแค่หน้าค่ายได้แต่เข้าไปลึกกว่านี้เดี๋ยวเอ้ยพระอิศวร
ดูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาเป็นจ่าสิบโตเลยนะไอ้บอยทำอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวโดนจับหรอกเดี๋ยวโดนจับ
เอ้ยไอ้นี่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ว่า
เฮ้ยไอ้นี่มันนิ่งวะ
ลองมาทำเป็นตัวที่อยู่ดิ
แล้วท่านผมงงคนที่ชื่อโอเคอะไรอะ
ทำเหี้ยนี่ไอ้เหี้ย
คนดีคนเดิมอะ
เฮียอะไรเสียงเฮียอะไรเอ้ยเสียงฮอมึงดูดิ
ไปเสียรถเหรอไหนฮอวะฮอ
ฮออยู่ข้างบนนั่นนะ
ไม่เห็นฮอเลย
ไอ้เฮียแม่งทำเหมือนจริงแน่เลยกูว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยไผ่สวนโดนยิงไอ้เหี้ยมาช่วยมาดินะ
โอ้ยพระอิศวรโดนยิง
ไอ้สวนจริง บาย
เฮ้ยอย่ามาดูถูกพระอิศวรนะ
เหมือนมันจะแจ้งเตือนว่าไอ้เหี้ย
เราวิ่งได้วะเราวิ่งไม่ได้เหรอ นี่วิ่งเร็วเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยใส่ชุดเฮ้ย
เฮ้ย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 
สอหอมึงเป็นสอหอเหรอ
สอสอมัน
โอ้
โอ้ยมันดักอ่ะ เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลยสัส
โอ้ยเออ
เฮียยังยิงกูไม่โดนเลยเออ อ๋อไอ้ไบร์ทตรงที่มึงไอ้เนี่ยเป็นสอหอ
เฮ้ย ไอ้ มีคนบอกแบนเลยครับ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยจังโอ้
ไอ้เฮียแม่งเลงปืนรอพวกกูเลย
กูรู้
ไอ้เฮีย
ไม่เห็นหนุกเลย
ไอ้เหี้ยทำไมไพ่สวนโดนยิงไอ้เหี้ย รู้แล้วว่ามันโดนยิงดูทำ
โดน ทิ้งอย่าง เดี๋ยว
เออทำบ้างไอ้เหี้ย
เกมกาก
ทำไงวะกูลืมว่ะทำไงวะไบร์ท
เกมกากไปละเกมกาก กูว่าแมปอะไรเนี่ยกูไอ้อย่าเดินกูว่าแมปแม่งเด็กแว้นดีกว่า
แบบเด็ก
ยิง
โดดขึ้นไม่ได้กับกูไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ยยิงผิดแต่เนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแต่ได้ว่าเปิดไมค์ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันยิงแล้ว
เนี่ย ดูดี อยู่ๆก็ยิงอีกแล้วแม่ง คนกระจอกไม่พอเกมแม่ง กากอีก
ไฟสวนกูไปไหนวะ
ยิงผมไปอ่ะ
เกมเฮ้ยนี่มันแมปบูลลี่กลายเป็นแมปบูลลี่ใช่ป่ะ
เอาไอ้เหี้ยเด็กโดนลากไปแล้ว
กูยืนอยู่ที่เดิมทำไม
เออไอ้เหี้ยเรากูไปทำบ้างไอ้เหี้ย
กู
<laughs> ไอ้เหี้ยกูทำอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ยแล้วมันจะขอขังกูไอ้เหี้ย
อะไรวะ เล่นอะไรกันอะ
เฮ้ยทหารไหนนี่ขอกดดิ
ไอ้เหี้ยมันกู้กันเอง ไอ้นิกอย่าไปยอมไอ้เหี้ยทำไมอย่าไปยอม
ยอมแล้วกูก็มายืนตรงเนี้ย
เฮ้ยใครมันอะไรวะเกิดอะไรขึ้น
อย่าไปยอมไอ้เหี้ย
เออ
นี่กูก็เดินไปอีกทำไมอะ
เอา
กูก็เดินไปอีกทำไมอะ
เฮ้ยมันถือประแจแล้วด้วยเฮ้ย
กลัวอะไร
เหมือนดื้อไอ้เหี้ยมึงดื้อกันอะ
เออ
มึงดื้อกันไอ้สัส
ผมไม่อยากเป็นทหาร
โอเค
เฮ้ยแล้วเข้ากันแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไปตรวจ
เหมือนเรามาประท้วงอะไอ้ไม่โดนจับไอ้หมูมันจับเลยอะไกลเหรอ
ไม่มันจับมันลากไปเฉย
เออ
แล้วก็
<laughs> ไปสวน
นี่กูเรียกว่าไบร์ทโดนแบน
ปล่อยมันออกแล้วก็ไปยืนต่อ
ไปสวนไปสวนแม่งยืนด้วย <laughs> แล้วมันเล่นแต่มึงคนเดียวไอ้คืออะไร
เล่นกูเนี่ย
ไปโดนทุกคนแหละ
อ๋อเอาเดี๋ยวไอ้บ้า ยืนเลย ยืนเลยยืนมันยืนมาทวงไอ้แม่งแบบ
มันบอกเอาเถอะอะไรวะ
ทวงกับยืนมาทวงยืนตลก
ตอนเราแบบไอ้เหี้ยไม่จับกันเลยวะ
เออ เชิญออกเลย
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
อีสวนแม่งบอก
เออ
ไปอ่ะมึงยิงสนุกไหมไอ้เหี้ย เขาสนุกกับมึงไหม ไอ้เหี้ยนี่มันม็อบไอ้เหี้ยนี่มันม็อบหรือเปล่าเนี่ยนี่มันม็อบ
ทหารช่วยยิงประชาชน
จริงจังไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้สวนอ่ะ
เอ๊ะ เออ
จะกูมาต่อย
ไอ้เหี้ยถ้ามีหมากูต่อยแล้วไอ้เหี้ยไปสวนโมโหแล้ว ไปสวนกำลังแบบใจนี่นะ เดี๋ยวกูต่อย ทำทรงอะไรไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูต่อย ไอ้
<laughs> เดี๋ยวกูต่อย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต่อยบอกรถ
เหี้ย
นี่ยศสูงสมองสูงเปล่าดูด้วย ยศ
ด่าเบียวได้เหี้ยเบียวด่านั่นแหละ
เฮ้ย เอา เราให้เอาเฮ้ย
มึงจับกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
มาจับกูทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ก้าวเอาอ่ะเฮ้ยไม่โดนแน่ เอ้ย แกจะทำอะไรแกจะทำอะไรฉันอ่ะ เฮ้ยไอ้มาจับกูอีกแล้วดูดิไอ้มึงดูแล้วจำชื่อไว้นะทุกคนมึงจำชื่อไว้นะ ว้านี่ไอ้มันจับไอ้มันเข้ากูขังคุก ไอ้มันเอากูขังคุก เนี่ยขากูขังคุกไปแล้วไอ้เหี้ยยิงมั่วไม่พอใจจับเข้าคุก
ไอ้ท้ายอยู่ไหน
กูโดนเข้าคุก
มันโดนจับคุกไหนวะเป็นไงวะ
ไอ้เหี้ยมันจับกูคาลากเดินชนเข้าไปติดทะลุประตูเข้าคุกไปแล้วนี่
นัก
ไอ้นี่เรื่องจริงผ่านจอคือหรอ
ไอ้
จะนอนแล้วไง
อะไรวะเนี่ย
กูยืนตรงกว่าแม่
คุยตกกับแม่
<laughs> กูยืนตรง
ไอ้เหี้ยที่อะไรจะเพี้ย
โอ้ my god กูดีสุด ยืนตรงกับแม่มึงไอ้ไบร์ทลองไปออกขวาไหมออกขวาสุดเลยไปขึ้นภูเขาไหมมันมีภูเขาด้วยเราปีนข้ามได้ป่าวะเพราะว่าบล็อกอะ
มัน
เออ
มึงเห็นบล็อกป่ะมึงเห็นบล็อกแดงๆป่ะมันสุดได้แค่นี้เว้ย
เออไปดิ บล็อก
เออโอ้โห <laughs> โอ้โห เดี๋ยวได้อีคุณดีส่วนไปไหนเนี่ยเฮ้ยอีส่วนออกเกมเปล่าวะโอ้ยยังอยู่นี่ ใช่ป่ะไหน
ไอ้เหี้ยไพ่สวนปากแซบกูไอ้เหี้ยหายเลย
จอดรถขังเปล่าวะ ดีส่วนหายไปเลย
ไอ้เหี้ยประท้วงมึงประท้วงมาช่วยไพ่สวนดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาอีส่วนไปไหนเอา เอาอีส่วนอยู่
เอ้ยนี่ไงมาเลย
อ๋ออีส่วนอยู่หลังอีส่วนยัง เอ
<laughs> ไอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยตามมาแม่
ยิงกูไอ้
ไอ้เหี้ย
งตาย
เหี้ยไม่ยิง
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงยิง
ลิฟ
มันยิง
ก็โทษ
<laughs> กระสุนไอ้นี่ไม่แม่นไอ้นี่หมอนี่มันยิงไม่แม่นครับ
เหี้ยมาก
ประหารครับประหารนะทำโทษทำโทษ
<laughs> ไปโดนจับแน่
จะยิงไอ้ไบ
ยิงอย่างเหี้ยเลยสัตว์
แม่งหลบได้ จะยิงไอ้ไบหลบได้เฉยเลย
แม่งไม่ยิงไอ้เหี้ยมันยิงทั้งหมดแม็กเลยสัตว์
กูเห็นอยู่ไอ้เหี้ยไม่ยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
ยิงขาเสาหอล้มเลยเหี้ย
เฮ้ย
ขอพับเลย ไอ้เหี้ย
เราด้วยเราด้วยเราด้วยเดี๋ยวขึ้นพร้อมกันเฮ้ยเราต้องรอลุ้น
ใส่ชุด ไม่เห็นได้เลย ใส่ชุดไม่ได้โอ้ใส่กรอบแม่งใส่ไปทุกอย่างเลยเป็นหอได้เปล่าวะไปแล้วไม่รู้ล่ะ
เฮ้ย
ว่าไม่น่าได้หรอก
เฮ้ยขึ้นแล้วเฮ้ยขับไงวะ ทำการกด on engine on อะไรอะกด
ได้เหรอวะ
ไม่รู้ดิแต่นั่งแล้วอ่ะมันมีระบบมันฟังก์ชันกดแต่ไม่รู้ขับยังไงกดยังไงวะ
เดี๋ยวกูนี่กูรู้กูชำนาญการขับเครื่องบิน
มันต้องกดปุ่มอะไรสักอย่างว่ามันเป็นคีย์ กดอะไรกดคลิก โหมดที่เราไม่เข้าใจ ไงวะ
มึงไม่สตาร์ทเครื่องก่อนนะ
สตาร์ทไม่กดสตาร์ทไม่ติดอ่ะ จะกดคลิกมันกลายเหมือนเป็นรูปเป้าปืนเลย ไม่เข้าใจต้องกดแบบ R E ป่ะ วะ ทำไมมัน
มันต้องอ้อมเข้าไปเหรอวะ
ไม่รู้ว่ะ
โอ้โหไม่
แป๊บนึงไอ้ท้ายเดี๋ยวกูแต่งตัวเป็นเพื่อน
ไปกด quality เหรอแปลว่าอะไรวะ มันต้องเหมือนกด I K คืออะไร K on อ๋อเราต้องกด key เดี๋ยวนะ แล้วมันต้องมีสักปุ่มหนึ่งจะเป็นปุ่มสตาร์ทเพราะงั้น ได้แล้วไอ้น้องเฮ้ยเสกฮอเลยคนละลำเลย
ไอ้เหี้ยหอไป เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูขับไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
กดอะไรกดอะไรกดอะไร
กดไว้กดไว้กดไว้ขึ้นกดไว้สตาร์ทเครื่องเอ้ยวินแล้วว่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งบินดิไอ้เหี้ยมันไม่เห็นมันก็วิ่งมาเลย
อ๋อไอ้เหี้ยกูดับเครื่องไม่ได้ ไอ้
ไม่ทันได้ไอ้เหี้ยบินเลยบินเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้ท้าย
อ๋อ Q E น่าจะเป็นการปรับระดับไอ้นี่เปล่าวะต่ำขึ้นต่ำขึ้นสูงเปล่าวะเฮ้ยกูบินขึ้นสูงขึ้นสูงทุกวันแล้วเนี่ย กูบินขึ้น
เฮ้ยไอ้เหี้ยดูไอ้ท้ายด้วยไอ้เหี้ยดูไอ้ท้ายขับดิไอ้เหี้ย
สูงไปแล้ว กูขับไม่เป็น
ดูไอ้ท้ายขับดูดิเหี้ย
กูจะลงยังไงกูอ๋อเฮ้ยอ๋อน่าจะเป็นการกด
จะขับได้ไม่ได้เหี้ยดูมึงขับดูพวกมึงขับแล้วกูจะขับได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ยตายแล้วไอ้เหี้ย ขับพอแล้วเฮ้ยกูขับไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยเลย
ช่วยด้วย มองไม่เห็นแบบ
ทำไงวะเสกของอ่ะ
โอ้ยโอ้ยกูมองไม่เห็นเลยแมวต้องปรับภาพสูง
กูไป เดิน กูไปเดินไอเนี่ยตรงสีแดงๆอะ
ปีนต่ำยังไงทุกคน <laughs> ปีนต่ำไม่เป็น
ตึกอะ
อ๋อนี่ไงต่ำแล้วต่ำแล้ว <laughs> พวกเรานี่มันจ้าบจริงๆเลย ไอ้กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย กูไม่เห็นแมปเลยแมปมันบั๊กแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กดอะไรนะ K เหรอ กดแล้ววะกดสตาร์ทวะ
กด Y กด Y สตาร์ทเครื่องเฮ้ยฮอไอ้ทำไมฮอมัน landing อย่างงี้วะอุ้ยฮอโดด ไอ้เหี้ยฮอตก map เฮ้ยเฮ้ย ทำไมขับยากจังวะขับยังไงอ่ะมันอ๋อมันต้องเหมือนแบบ โอเคเริ่มเข้าใจละ
ใช่ไหมไปป่วนไปป่วนไอ้ไบร์ท
ถ้ากด W สูงเกินไปมันจะมีอะไรนะไอคอเลตที่อะไรสักอย่างอะคอเลตติ้งอะมันจะปรับแบบว่าเครื่อง
มันยิงไม่ได้เหรอวะ
ไอ้ขับมันบินโชว์หน่อยไหม <laughs> บินโชว์มัน
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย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  โว้โว้โว้ <laughs> มันต้องเห็นฮอไอ้เหี้ยมันต้องตกใจไอ้ฮอแม่งกี่หลับแล้วฮอแม่งปีนไปปีนมา
ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้เหี้ยหอระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยอ๋อได้แล้วควบคุมเป็นแล้วควบคุมเป็นแล้วว้า
ไอ้เหี้ยหอระเบิดด้วยมีหอระเบิดไอ้เหี้ยกูระเบิดไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันคงเห็นนะ <laughs> ฮอบินได้ไอ้เหี้ยเฮ้ยฮอกูติดบั๊กไปแล้วทุกคน
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยพวกนี้งงไอ้เหี้ยเอาแล้ว
เอ้ยช่วยกูด้วย
เฮ้ยเอาฮอหาย
อ้าว
เหี้ยแล้ว
เดี๋ยวเรา
ฮอหายเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
ฮอมันพังหรือมันหายไปวะไอ้เหี้ยหรือมันรีบูทฮอวะ
ไปไอ้เหี้ยย้ายแบบไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันหนุกเลยรู้สึกเริ่มหนุกแล้วเราขับฮอได้ไว้
เออไปขับพอต่อแล้วกูอะ
โอ้ยได้เหี้ย reset ตัวว้า
เอ้ ยได้
เออมันเห็นพวกเราขับฮอ <laughs> มัน reset ทุกคนเลยอ่ะเออเรียแรกรีไอ้เหี้ยแม่งพิมพ์คำว่ารี เอามึงเดินเข้าไปได้เหรอเอาเข้าได้เลย <laughs> ไปเลย
ไอ้เหี้ย
ไปเลย ไอ้เหี้ยมันเห็นพวกเราขับหอไอ้เหี้ย <laughs> อย่างงาเลยไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยไม่พอใจหรอกครับเปอร์ประชาชนก็ขับฮอได้เหมือนกันนะ น้องไอ้นี่ตาย ป่าออก ไอ้เหนื่อยเลย
ไอ้เหี้ย
ไป
อย่างฮาเลยขับฮอไปโชว์มัน
ขับสามสี่
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับแบบจำลองทหารไทย จริงหมีก็ไม่ได้จะว่า map นะฮะ ก็คือแบบไม่ได้กากหรอกคนทำถือว่าทำดีที่สุดแล้วแต่ขอละนะมีฟังก์ชันอะไรให้มันแบบว่าให้ประชาชนมันสามารถทำอะไรได้บ้างไม่ใช่เดินเข้าไปยืนโง่ๆแล้วปล่อยให้เขาทหารยิงฟรีอย่างเงี้ย ทำอะไรไม่ได้เลยกฎก็หัดตั้งบ้างนะแอดมินไอ map ของทหารไทยเนี่ยหัดตั้งกฎมั่ง ไม่ใช่เข้าไปปุ๊บ ไม่มีกฎไม่มีหาเลยต้องให้ทหารมาบอกแล้วแชทอะหัดบอกแบบว่าให้มันแบบมีแชทแบบมองดูย้อนหลังด้วยไม่ใช่แบบ พิมพ์แล้วปุ๊บแม่งหายไปเลยก็คือขึ้นแค่แบบบนตัวละครมันไม่เห็นเว้ย ขอละทำอะไรให้ประชาชนมีประโยชน์หน่อยไม่ใช่ทำให้ทหารมีประโยชน์แล้วประชาชนมันเป็นคนแบบโง่อะอย่าทำให้ประชาชนมันโง่ดิ แค่นิสัยคนเล่นนั่นก็โง่แล้วใช่ไหม ดีขอละนะ ถ้าอยากพัฒนาหรืออะไรก็ ทำให้มันดีที่สุดและให้ประชาชนมันได้สนุกด้วยไม่ใช่ รอยิงโง่ๆแล้วสมัคร เดินเข้าไปนิดหน่อยก็ยิงเลย อันนี้เป็นนิสัยคนนะไม่ได้เป็นทางเกมหรอกเป็นนิสัยคนอ่ะอันนี้ไอคนที่เล่นเป็นทหารนะก็หัดดูซะมั่ง ว่าเขาเล่นกับมึงไหม ดูด้วย นะฮะขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้แต่ถ้าไอ้เจ้าตัวที่ใครเป็นทหารน่ะก็ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ฟังไว้นะฮะถ้ามึงดูจนจบนะ โอเคฮะขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันใหม่ ไปละ